โอ้โห ดอกใหญ่มากค่ะ นู่นนู่นนู่น นี่เข้ามาดูหาเห็ดผึ้งนะคะเนี่ย แต่ว่าเจอคันตะเลน เก็บหมดค่ะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร เดี๋ยวเราตัดขาทีหลังนะคะ โอ้สวยมาก ไม่มาเสียดายแย่ เกือบจะกลับแล้วนะคะเนี่ย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันเคยมีคันตะแลนขึ้น มาดูเห็ดผึ้ง โอ้โห สวย โอ้ย บัง ดูสิคะ นี่อีก ไม่มาเสียดายแย่ โอ้โห ต้นนี้ นางงามเลยค่ะ ต้นนี้ กอนี้ต้องเรียกกอ อันนี้นางงาม โอ้โห ฟินเวอร์ เมื่อวานนี้ไปเก็บได้2 กิโลนะคะ ขาย <laughs> มีคนอยากได้ก็เลย วันนี้ก็มาเก็บใหม่ ดูสิคะ นี่ที่เดียวนะคะเนี่ย ดู เดี๋ยวเราตัดขาทีหลังค่ะ วันนี้เก็บเองถ่ายเองก็จะตัดขาลำบากหน่อย ก็ไม่ได้ตัดขาให้ดูนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะ เดินต่อ เห็นไหมคะ เห็นอะไรนั่นไหมคะ กำลังงามๆค่ะ โอ้โห สามทหารเสือ หรือสามนางงาม ยังไม่แก่ค่ะ กำลังกิน หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวตัดขาก่อน ตัดขาเสร็จเดินต่อนี่เจออะไรไหมคะ อยู่ในดินนั้น เหลืองๆนี่คันตะแลนค่ะ แล้วก็นู่น โอ้โห แม่เจ้า ที่เดียวกันเขาอยู่ด้วยกันแต่นั้นคงแก่แล้วค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ โอ้ย จะเก็บตรงไหนก่อนดี เดี๋ยวขอไปเอา Karl Johan ดอกในนู่นก่อนนะคะ โอ้ไม่มา แม่ด่า ไม่มาเสียดายแย่ โอ้โห นี่จะไปแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะเนี่ยคิดว่าโอ้ยดอกนี้เน่า กำลังจะกลับบ้านแล้วก็เลยตัดสินใจเลี้ยวรถฟับ ไปดูตรงนี้ดีกว่าเกิดจริงๆถ้าไม่มานะคะโอ้โหแก่แน่นอนถ้ามาช้ากว่านี้ เพราะเสาร์อาทิตย์ก็จะทำงานโอ้โทษทีกล้องเวียนหัวเลย เสาร์อาทิตย์จะทำงานค่ะ ไม่ได้มาศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย ถ้าไม่มานี่แก่หมดเลยค่ะโอ้ยหักเลยไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าต้องคอยดู เขาแข็งอยู่นะคะถ้าแข็งนี่ เราก็จะเก็บนะคะ ทางนี้ค่ะ ดูค่ะ โอ้ my god OMG นู่นนะคะ เหลืองอลามเขารอเรา เกือบไม่เข้ามาแล้วเมื่อกี้คิดว่าจะกลับแล้วนะคะตัดสินใจเอ๊ะจะเข้ามาดีไหม เพราะว่าได้เก็บเห็ดผึ้งฝั่งโน้นนะคะได้ไป ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วทีนี้ แต่คิดว่าเพราะเห็ดพวกนี้นะคะถ้าเกิดเขาจะเกิดพร้อมกันก็เลยโอ้กลับไปดู ฝั่งตรงข้ามดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันเคยมี แต่ทีนี้เดินที่แรกมันไม่มีก็เลยคิดว่าจะกลับแล้วเพราะวันนี้ <laughs> เดินป่าทั้งวันค่ะ <laughs> เหมือน ว่าตรงนี้โดนตัวทากกิน แต่ดูสิเนี่ยค่ะถ้าไม่มา เสียดายแย่ เขาเกิดรอนะคะ ให้มาเอา ถ้าไม่มาเอาเขาก็ แก่แล้วก็เกิดใหม่อีกรอบ ทำไมปีนี้ก็ปีหน้า เห็ดนี้ เดี๋ยวรวมกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลังไม่ได้ตัดขาให้ดูนะคะวันนี้ ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเองเก็บเองก็ จะประมาณนี้ อย่าเหยียบลูกมันก็พอเดี๋ยวให้เขาเกิดแล้วเราค่อยมาอีกรอบนะคะ ดูแล้วไม่มีใครมาเลยค่ะตรงนี้ ปีที่แล้วจำได้ตอนที่มาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วเขาแก่หมดก็เลยเอ๊ะ ปีนี้ไปดูดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย แต่นี่ดูจะเล็กไปไหม โอ้มีอีก เดี๋ยวตัดขาทีหลังนะคะ วันนี้ไม่ได้ตัดขาให้ดู โอ้ย ฟิน <laughs> ก่อนทำงานก็ยังชั่ว ถ้าไม่ได้มาเข้าป่าก่อนไปทำงานนี่ก็จะ <laughs> เป็นการคิดถึงเห็ดนะคะ <laughs> ทำนองว่าโอ้เห็ดจะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไปเก็บไม่ทันแน่เลย <laughs> คนบ้าเห็ดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ยอมรับว่าตัวเองบ้าเห็ด ถ้าเห็ดออกนี่ โอ้ย โดนบังกล้อง ถ้าเห็ดออกนี่ก็คืออยู่บ้านไม่ค่อยติดแล้วค่ะ ตื่นสายก็ไม่ค่อยอยากตื่น ตื่นแต่เช้าที่ไปทำงานนี่ไม่อยากตื่นหรอกค่ะ แต่ตื่นมาเก็บเห็ดนี่ขยัน เดี๋ยวกล้อง เดี๋ยวเวียนหัวนะคะ จะค่อยๆ จะเอาไปให้ดูว่ากลุ่มนี้เยอะขนาดไหน โอ้ย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนนะคะ อีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยอะไร โอ้โห เหลืองอลาม เหลืองอาราม เรืองรอง เดี๋ยวขอให้ดูก่อนนะคะ โอ้โห เกือบไม่มานะคะเนี่ย ดูเถอะ คิดถูกจริงๆ โอ้โห เกือบจะแก่แล้วค่ะเนี่ย มาช้ากว่านี้ก็แก่อีก โอ้โห เยอะมาก งามมาก โอ้ ข้างในมีอีกค่ะ โอ้ โอ้ ไม่ใช่แค่นี้ โอ้ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ โอ้โห ดอกกำลังงามๆ โอ้ย ตื่นเต้นอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> โอ้ย มาคนเดียววันนี้ ฟินเวอร์ เมื่อเช้านี้ไปเดินมาหลายที่เหมือนกันนะคะ ไปเรื่อย ไปหา ไปที่ไหนก็ โอ้ รถจอดเต็มไปหมด ก็ทำไงได้แล้วคะ หน้าเห็ด ใครๆเขาก็เก็บ โอ้ อันนี้ดอกหายหมดเลยค่ะ อันนี้ดอกหายหมดเลย ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอตรงนี้ ตรงไหนก่อนดี โอ้ อลังการมาก ไม่มาแม่ด่า เริ่มจะแก่หน่อยก็เลย พอเก็บก็จะหักหัก ดอกไม่ค่อยสวยตรงนี้ไม่มีต้นหญ้ามอสคุมดอกเขาก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็ไปทำความสะอาดเอาค่ะ เก็บก่อนนะคะ ตัดขาทีหลัง ถ่ายเองเก็บเอง ก็จะ ตัดขาให้ดูไม่ได้ เลือกเอาแต่สวยๆ นี่อีก กลุ่มหนึ่ง ดูแล้วแบบป่านี้ไม่มีคนมาเก็บ สวยงาม โอ้โห กลุ่มนี้ ต้องเอามีดมาตัด ใส่ต้องเอามีดมา โอ้ย เปลี่ยนมือเก็บ โอ้โห เดี๋ยวตัดขาก่อนนะคะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย ป่านี้ ไม่อยากจะบรรยาย ฟินเวอร์ พูดได้คำเดียว โอ้โห ไม่มา แม่ดา ไม่อยากจะพูดค่ะ ตื่นเต้นมาก เยอะมาก สวยมาก นี่ดงเห็ดของจริงค่ะ ตื่นเต้นมาก ต้องไปแบบที่ไม่มีคนเก็บอย่างนี้ เดี๋ยวขออนุญาตตัดขาค่ะ โอ้โห อีกแล้วนะคะ นี่มันป่าคันตะแลนชัดๆ นี่มันดงคันตะแลนชัดๆ โอ้ เดี๋ยว ดูนี่สิคะ โอ้ ดอกนี้ โอ้โห นี่อีก โอ้โห นี่มันดงเห็ดค่ะ ดงเห็ดค่ะ นี่ถังของเรานะคะ มาแป๊บเดียวนะคะเนี่ย แล้วนี่ค่ะ นี่คืออะไรคะ โอ้โห ไม่มีใครมาเลยค่ะ ไม่มีใครมาเก็บเลย แต่ว่าดอกมันโดนสัตว์แทะเยอะไปหน่อยตรงนี้ แล้วก็เลือกเอาดอกที่สวยค่ะ เพราะมัน ดูจะเกิดนานหน่อย ฝั่งโน้นค่อยสวยหน่อย เดี๋ยวเราก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดมันก็ สวยงามขึ้นนะคะ ไป เดี๋ยวตัดขาทีหลัง เดี๋ยวพา ไปเก็บตรงโน้นเลยค่ะ โอ้ย ดู ตรงนี้ซ่อนอยู่อีกอันหนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะ ดอกนี้ใหญ่มาก โอ้ โห นางงามเลยค่ะ ดอกนี้ โอ้ยเดี๋ยวเราตัดขาทีหลังนะคะ กองไว้ก่อน ตามมาตัดขาทีหลัง โอ้โห ขมซับ เจออย่างนี้หายเหนื่อยเลยค่ะ <laughs> ดอกสวยมาก โอ้โห นี่คือเขาเรียกเป็นกอเนาะ กอเดียว โอ้ กอเดียวนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะ วันนี้มาเจอดงเห็ดของจริง มาแบบไม่รู้ตัวว่าจะเจอขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บตรงโน้นก่อนแล้วค่อยมาตัดขาทีเดียวค่ะ อยู่บริเวณใกล้กัน วันนี้ไม่มีหลานสาวมา ถ่ายให้นะคะ ต้อง เก็บเองตัดเอง หลานสาวเขากลับบ้านนะคะ ไปนอร์เชอปิง พี่สาวแล้วก็ ลูกสาวก็ ไปอยู่โน่นด้วย1 อาทิตย์ อาทิตย์หน้าพักร้อนก็จะไปรับ อันนี้เล็กๆเก็บไว้ก่อน โอ้ยโอ้โห อ๋อยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูอีกพวกเล็กๆก็คงจะโตขึ้น โอ้ย ร่วง ยังไม่หมดนะคะ โน่นอีก โอ้โห ก้มเก็บก้มเก็บ เหนื่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะเหนื่อยถ้าเจอเห็ด ป่าตรงนี้มันชุ่มชื้นดอกเลยค่อนข้างจะสวยนะคะ ป่าแบบได้น้ำ มีอีกแต่นี่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก็คงได้แค่อันเดียว โอ้ยหักซะละ เดี๋ยวต้องไปตัดขาก่อนนะคะ